ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมนำพระร่วงนะครับ เป็นพระร่วงหลังรางปืนนะครับ ออกที่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ เมื่อวันที่เก้าเมษายนนะครับพศสองห้าหนึ่งห้านะครับ เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ ก็คือเป็น เป็นพระดีนะครับเป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ ที่ว่า อาจารย์ หลวงพ่อทั้งหลายนะครับแล้วก็อาจารย์นะครับบรรดาอาจารย์ก็ ร่วมปลุกเสกนะครับ โดยมี หลวงพ่อกวยนะครับแล้วก็หลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่แหวนนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมแล้วก็ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ แล้วก็ พระอาจารย์นะครับ อีกหลายท่านนะครับ รวมๆแล้วก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดรูปนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นพิธี พิธีที่ใหญ่นะครับ รวมถึงยัง มีสมเด็จย่านะครับและองค์ราชินีนะครับ ร่วมเป็นประธานด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระร่วง หลังรางปืนนะครับที่ ที่ มีพุทธคุณนะครับ น่าเก็บน่าสะสมนะครับ เพราะพิธีการก็ ก็ใหญ่นะครับ ก็เลยเอามา ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับได้ ได้ดูได้ชมนะครับแล้วก็ ศึกษานะครับไปไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเรามา มาชมลักษณะของ องค์พระกันนะครับ ลักษณะเดี๋ยวผมลงกล้องเลยนะครับ นะครับลักษณะของ องค์พระนะครับเป็นองค์พระร่วงนะครับ ผมจะสูงมากไป ครับก็ถือว่าเป็น เป็นพระปั๊มนะครับที่ ที่สวยงามอยู่นะครับ แล้วก็เป็นพระ พิธีก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็เป็นพระที่น่าสะสมน่าเก็บนะครับ ของผมก็จะเป็น พระร่วงหลังรางปืนนี้จะมีจะมีสองบล็อกนะครับ ก็จะเป็น อันนี้เป็น เจ ดี นะครับ เป็น เจ ดี ก็จะมี เจ ดี ลอยนะครับ กับ เจ ดี จมนะครับ ส่วนของผมจะเป็น เจ ดี จมนะครับ ก็คือจมลงไปใน ในตัวขององค์พระนะครับ ส่วน เจ ดี ลอยก็คือจะนูนขึ้นมานะครับ เพื่อนๆครับ ก็มีลักษณะที่แตกต่างกันแค่จุดเดียวนะครับ นอกนั้นก็จะเหมือนกันหมดนะครับ ก็เป็นพระปั๊มนะครับ ก็จะมีลักษณะ ลักษณะเป็นกระแสนะครับ กระแสเส้นเสี้ยนนะครับ ของแรงของแรงปั๊มนะครับ ส่วนจุดตำหนิก็ยัง ที่จดจำก็คือน่าจดจำก็คือตรง ก็ต้องจดจำองค์พระนะครับ หน้าตานะครับก็จะคม คมชัดนะครับ ดวงตา แล้วก็ นิ้วมือนะครับ นิ้วมือก็จะแกะได้ได้ลึกนะครับ ครบทั้งห้านิ้วนะครับ กำไลข้อแขนนะครับ ก็จะ มองได้ชัดนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือสะดือนะครับ สะดือขององค์พระนะครับ ก็จะเป็นครึ่งวงกลมนะครับ เพื่อนๆ ก็สังเกตความคมนะครับ ความคมชัดนะครับ แล้วก็เท้าของท่านก็จะนิ้วมือไอ้นิ้วเท้าก็จะ ติดครบนะครับ ทั้ง ทั้งห้านิ้วนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ และที่ผมสังเกตก็จะเป็นทางนิ้วนางนะครับ นิ้ว มือขวามือซ้ายนะครับ ที่ว่า ปล่อยลงมานะครับ จะมีเนื้อเกินนะครับ เพื่อนๆ จะมีเนื้อเกินตรง ปลายนิ้วชี้นะครับ ครับ ดิ่งคู่ลงมาตรง ชายผ้าขององค์พระเลยนะครับ ตรงนี้ผมสังเกตดูนะครับจาก จากใน Google นะครับ แล้วก็ จากคลิปของ พี่ๆทุกท่านที่เอามานะครับ ก็จะมีลักษณะเหมือนกันนะครับ ที่ผมจับจุดดูนะครับ ตรงปลายนิ้วชี้นะครับ ก็จะมีเนื้อเกิน ผมก็เลยคิดว่าน่าน่าจะมีทุก ทุกองค์นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นมีกระแสนะครับ กระแส ของ การปั๊มนะครับ คล้ายๆเส้นขนแมวนะครับ วิ่ง เนี่ยครับ เป็นพระราคาหลักร้อยอยู่นะครับ เพื่อนๆพี่ๆ แต่พุทธคุณก็ ผมว่าน่าจะเตลิดล้านนะครับ เพราะว่าเป็น เฉพาะแค่หลวงพ่อกวย ท่าน คนเดียวก็พุทธคุณ สุดยอดแล้วครับ ไหนจะรวม หลวงพ่อท่านอื่นอีกนะครับ ก็คมชัดดีนะครับ ก็จะเป็นเจดีย์ จมนะครับ ด้านหลังก็ จะเป็นร่องนะครับ เป็นร่องที่เรียกว่ารางปืนนะครับ ก็จะมีอักขระยันต์นะครับ ผมมองไม่เห็นเลยครับไฟ เนื่องจากเป็นพระตัดนะครับ เอ้ยเป็นเป็นพระปั๊มนะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็จะมี รอยตัดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอยตัดนะครับ นี่นะครับ รอยตัดก็จะประมาณนี้นะครับ ปั๊มปีหนึ่งห้านะครับ รอยตัดก็ยังจะดู ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวนะครับอาจจะซูม มากไปนะครับ นะครับเพื่อนๆครับ ครับ ก็ดูลักษณะรอยตัดไว้นะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ ก็น่า น่าเก็บนะครับ น่าเก็บ น่า เช่าหาบูชาไว้นะครับ เพราะตอนนี้ราคาก็ยังไม่ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ก็ยังพอจับต้องได้นะครับ ครับ ตัวตัดก็ยัง ก็ยังไม่ เป็นเป็นพระปั๊มนะครับ ปีหนึ่งห้าก็ ตัวตัดก็อาจจะ ยังไม่สวยนะครับ เหมือนสมัยสมัยนี้นะครับ ครับ ก็โอเคครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ ก็ เอามาให้ชมนะครับ แล้วก็ กับมีข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับ ส่วนพี่ๆท่านใดอยากได้บูชานะครับ ก็ ผมก็ไม่ทราบ อันนี้องค์องค์นี้ผมก็ขอแบ่งน้อง ท่านหนึ่งมานะครับ ก็ขอบอกน้องเขาว่าต้องขอเป็นพระแท้นะ เพราะ ผมจะเอามาลงให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันนะครับ ก็คือ เผื่อ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยาก อยากเช่าหา เดี๋ยวผมจะลองสอบถามน้องเขาดูนะครับว่า พอจะมีเหลืออีกหรือหรือเปล่านะครับ ส่วนราคาก็ ผมก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่า ผมเช่ามาก็ไม่แพงนะครับ ประมาณแปดร้อยบาท แปดร้อยห้าสิบนะครับ รวมส่ง แต่ก็พระก็มีขึ้นมีลงนะครับ ผมก็ไม่ทราบราคาว่าจะจะมีจะขึ้นอีกหรือจะลงไอ้ไอ้ลงนะคงไม่ลงนะครับ อาจจะมีแต่ขึ้นนะครับ โอเคครับผมก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ